ถ่ายแล้วก็กดตรงกลางนะ หยุดไหม
เหี้ย ตอนนี้อยู่ที่งานไหมครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun ตอนนี้แม่งหมุนมาเที่ยวงานไหมจังหวัดขอนแก่นนะฮะ โอเค โอ้เหี้ย มากับนี่ครับเหมือนเดิม What the fuck
เราไม่ได้แกล้งด้วย
โคตรเหี้ยเลย สัตว์เอ้ย แม่งมีกระชากด้วย กล้องกูจะหลุดมือแล้ว โอ้ โอ้ กูจะตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนกระชากนี่เป็นโคตรเหี้ยเลย เออเออ แม่งมีกระตุก
ไม่เอาแบบนี้
เออ แม่งเอ้ย กะเพรากูจะออกจากปากเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวมันยังไม่ย่อย
เออเออเออ
ผมหน้ามึงไหม
แม่ แม่งเอ้ย เออ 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 เออ
ยังยังยังไม่หยุด
ยัง มันยังหมุนอีก แม่งมีกระชาก โอ้ดีอ่ะโอ้ โอ้ อ่า อ่า เออเออ เออ เออแม่ง มีหมุนอีกโอ้ โอ้
ไหวไหม
ยิ้มไหวไหมลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ใครบอกว่าอยากมา
มา มากับเพื่อนสองคนแล้วก็อีกคนนึงก็คือพลอยนี่นะครับโอ้ โอ้
หนูไม่มีเสียงจะกรี๊ดแล้ว
โอ้ แม่งเอ้ยกะเพราจะออกกันเนี่ย เออ
มันอันตรายหัวใจ โอเคว่า หยุดเถอะ
โอ้ คลิปนี้กูจะไม่ตัดกูบอกเลยกูจะลงให้พวกมึงอ้วกกันทุกคนเลย
หยุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้ว เออ
อย่าบอกว่ากระชากขึ้นมาอีกไม่เอา
เออ โอเค
ตรงนี้ก็
ฮัลโหลไอ้เหี้ย เออ
โดดยิ้มยิ้ม
แม่เหงื่อแตก โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่งานไหมนะครับจังหวัดขอนแก่นมาเที่ยวกันได้ที่
ต้องมาต้องมาต้องมา
โซนของเล่นนะ อาจจะเป็นโซนเล็กๆแต่ว่าก็สนุกแหละน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคน ลาหน่อย โบกมือหน่อย ขอยิ้มหน่อย โอเคครับ เอาไว้ เจอกัน นะครับผมไอเครื่องปลาหมึกนี่นะ โอเคบ๊ายบายซิกแลต thank you for watching ครับโชคดีครับโอ้ยไม่ไหวไปแล้ว